สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนขับเครื่องบิน Map airport tycoon กันนะครับ ก็เข้า map มาเลยนะครับ เดินไปเบิกเครื่องบินที่จะขับนะครับ ผมจะใช้เครื่องบินลำนี้ในการยกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับ สตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ ตรงปุ่มลูกศรที่ผมชี้ไว้นะครับ อยู่ที่ความสมัครใจของแต่ละคนนะครับ ว่าจะขับเครื่องบินให้ตรงเส้นของที่เขาวาดมาให้หรือเปล่านะ ผมลืมบอกไปเลยนะครับว่าปุ่มที่จะทำให้เครื่องเดินเนี่ยคือลูกศรขึ้นทางขวามือนะครับ ควบคุมเครื่องเราเหมือนตอนเราเดินเลยนะครับ เราหมุนซ้ายขวาแต่ว่าไม่ต้องยกขึ้นนะครับ วิธีนำเครื่องขึ้นนะครับ จำที่ผมบอกได้ไหมครับว่าซ้ายขวาเนี่ยครับ ต้องไปยังไง เอาตรงนั้นนะครับ ดันลงนะครับ ดันลง คือจะเป็นขึ้น แต่ถ้าดันขึ้นจะเป็นลง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ของการที่จะบินขึ้นได้เรามาแบบความเร็ว speed 5 แล้วเราจะขึ้นแบบเนี้ยไม่ได้นะครับ เราต้องกดลูกศรขึ้นเพื่อเพิ่มความเร็วไปด้วยนะให้ถึงนะครับ อันนี้คือเกาะที่เราจะไปนะครับ ตรงลูกศรที่ผมชี้นะครับ อันนี้ก็ไอตรงสีแดงๆอะครับ มันจะเป็นเหมือนรูปสัญลักษณ์เกาะครับ ให้เราเลือกได้เลยว่าเราจะไปเกาะไหน และถ้าระดับความสูงนะครับ ความสูงเหนือข้างๆ speed เลย ข้างๆ speed เลยนะครับ ต้องถึง 50 แล้วเราจะกดอันล่างสุด ข้างล่างของปุ่มสตาร์ทเครื่องบินได้ แล้วมันสามารถตีลังกาแบบนี้ได้เลย อ้าวผมลืมบอกเลยนะครับ ถ้าเราอยากตีลังกาเราต้องกดปุ่มข้างล่างลูกศรลงนะครับ เดี๋ยวชี้ให้ดู แล้วมันสามารถตีลังกาได้เลยนะ แต่มันจะมีปุ่มซ้ายขวานะครับ เราอยากตีลังกาไปทางไหนเรากดอันนั้นเลยนะครับ ห้ามกดปุ่มนี้เด็ดขาดเลยนะครับ ไม่งั้นเราจะเด้งออกจากเครื่องบิน ตรงลูกศรอันนี้นะครับ คือเกาะที่เราจะลงจอดนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมดูลาดราวก่อน ด้านบนซ้ายมือนะครับ จะมีปุ่ม3ปุ่ม ถ้าเรากดปุ่มตรงกลางนะครับ แล้วเป็นสีแดง ปุ่มสีมันกลายเป็นสีแดงนะครับ มันจะกลายเป็นการเก็บล้อนะครับ และความสูงก็ต้อง 50 เช่นกัน แต่ถ้านี่อ่ะเราต้องกางล้อแบบนี้ก่อนถึงจะลงจอดได้ ถ้าเราไม่กางล้อลงจอดได้เหมือนกัน แต่เครื่องบินควบคุมยากมากๆนะครับ ตอนเราลงจอดเราต้องกดปุ่มด้านขวามือแล้วเรากดลูกศรลงนะครับ มันจะลดความเร็ว แต่ว่าให้ล้อแตะก่อนนะครับ หรือไม่ก็กดไปแค่นิดเดียวก่อน นี้เราก็ควบคุมไปยังจุดที่ต้องการเลย ไอเสียงสัญญาณตี๊ดๆอันเนี้ยครับ มันคือเหมือนผมเผลอไปดันให้มันขึ้น แต่เครื่องมันขึ้นไม่ได้นะครับ ก็เลยสัญญาณร้อง อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ผมเผลอดันลงอีกแล้ว เครื่องเลยจะขึ้น แต่ว่าเขาเป็นสัญญาณเตือนว่ายังขึ้นไม่ได้นะครับ ผมนี่ตกใจเลย ไม่มีอะไรนะครับ สัญญาณตืดๆอันนี้ ถ้าเรามาลงเกาะนี้นะครับ หรือว่ามันเรียกว่าเรือรบเนาะ เกาะเรือรบ เราควรจะมาให้สุดทางของเรือรบนะครับ เพื่อที่จะได้นำเครื่องขึ้นได้และกดความเร็วได้ทันนะ แต่ว่าถ้าใครเก่งแล้วก็อยากลองขึ้นเรือก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องกดขึ้นให้ทันนะ อันนี้คือถ้าระดับความสูงถึงนะครับ เราก็กดอันล่างสุดไว้เลย มันจะขึ้นเครื่องง่ายขึ้นนะครับ นำเครื่องขึ้นได้แล้ว คลิปนี้จะจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ